เปิด ไอ ดี สายฟรีเบอร์หนึ่งที่แท้จริงในเซิร์ฟเวอร์ หกสามสี่ ไม่ใช่ใครที่ไหนไกล ดับเบิลเค หรือจานขิงของเรานั่นเอง จะโหดจะสุดแค่ไหน ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ หกสามสี่ ใน ไอ ดี ของจานคิงหรือ ดับเบิลเค ครับผมซึ่งถ้าใครดูช่องผมอยู่เนี่ยก็น่าจะเห็น ไอ ดี ของจานขิงเนี่ยมาลงในช่องผมเนี่ยค่อนข้างหลายเซิร์ฟนะแต่สำคัญที่สุดเลยแต่ละเซิร์ฟเนี่ยจะเป็นสายฟรีนะครับทุกคนนะแล้วก็เป็น top server นะผมบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับทุกคนนะแต่ก่อนทุกคนไปรับชมคลิปต่อนะครับผมตอนนี้นะครับผมทางช่องผมนะครับผมมีบริการรับเล่น ไอ ดี One Punch Man The Strongest วันละ สามสิบห้า บาทนะครับทุกคนจ้าง สาม วันผมแถมดันพลังให้ฟรี หนึ่ง ครั้งนะครับทุกคนใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ผมได้เลยนะครับผมนะเออผมบอกเลยนะครับทุกคนนะว่าผมมี connection อย่างจานขิงเนี่ยคอยปรึกษาเรื่องดันพลังนะครับผมก็นี่การันตีจากดู ไอ ดี จานขิงนะก็ top สิบของเซิร์ฟเวอร์เออผมมี connection ในการสอบถามเรื่องดันพลังครับทุกคนแล้วก็ ไอ ดี ของผมก็ติด top เซิร์ฟเวอร์นะที่เป็นสายฟรีนะครับทุกคนนะใครสนใจเรื่องดันพลังก็สามารถทักมาที่ Facebook ผมได้นะครับทุกคนอ่ะแต่ทุกคนไม่เชื่อว่าสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเปิดโบนัสการเติมเงินให้ทุกคนดูก่อนเลยกันเป็นศูนย์แบงค์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะมีพี่กิกกี้ซูเปอร์สตาร์กิกกี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยนะครับผมที่เขาขิงการันตีว่าเขาเป็นสายฟรีเบอร์หนึ่งนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่กี้เขาเลิกไปหรือยังนะผมขอส่องดูก่อนเพราะว่าตอนนี้พี่กี้เขาก็มีลูกแล้วนะครับผมนะก็น่าจะไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะคุณพ่อมือใหม่ใช่พี่กี้ไหมเนี่ยรีเบิร์สไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เดี๋ยวขอดูดิ กีกี้พี่กีกี้อยู่ไหนเอ่ย ขอส่องหน่อยขอส่องหน่อย ขอส่องหน่อยมาตบกี้ไก่แจ้นี่ไม่น่าใช่นะเฮ้ยพี่กี้ไปไหนวะทุกคน หาก่อนสายฟรีเบอร์หนึ่งเราไปไหนเนี่ย โอ้โหหาไม่เจอ หาไม่เจอ หรือผมเลยมาแล้ว หาไม่เจอหรือผมเลยมาแล้ววะทุกคน หาก่อน หาก่อนว่าพี่กี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ ฟึบฟึบฟึบอุ้ยโหหาไม่เจอจริงว่ะ หาไม่เจอจริงว่ะทุกคน นี่ร้อยสามสิบอ่ะนะ หรือผมเลยมาแล้ววะถ้าผมเลยมาแล้วขออภัยนะครับผมตรงนี้ ขอหาก่อนพี่กีกี้พี่กีกี้เราจะไปทักทายกันหน่อย เราจะไปแบบตบกันหน่อยเฮ้ย แต่เหมือนหาไม่เจอจริงว่ะทุกคน สาระเลยเนี่ยหาไม่เจอจริงแต่ผมเลยมาแล้วเหรอวะ ผมเลยมาแล้วเหรอวะทุกคน พี่กีกี้ หาไม่เจอว่ะ น่าจะเลยมาแล้วว่ะ มาตบพิกกี้ น่าจะเลยมาแล้วนะ เพราะนี่ตอนนี้พลังสามล้านแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมหาในตัวละครสุดเก่งก็ได้นะ สายฟรีของจริงนี่ใครเนี่ยเมเปิล นี่เมเปิลนะครับผมนะ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็มี ลิลินนะครับผมที่เคยลงเซิร์ฟเวอร์นี้นะ แต่ก็บิดไปแล้วนะ ขอหาพี่กิกกี้นิดนึงนะครับผม เราจะไปทักทายพี่กิกกี้กันหน่อย ในเซิร์ฟเวอร์นี้น่าจะน่าจะเจอในนี้แหละ ในตัวละครสุดเก่งนี่แหละ แต่เหมือนจะหายวะทุกคน หรือเขาเลิกเลยวะ อ๋อ นี่ไงกิกกี้ครับผม พลังสี่ล้านสามนะ สี่ล้านสามผมเลื่อนหาเลย สี่ล้านสามกิวอัศวิน โอเคโหสายฟรีเบอร์หนึ่งเรา พลังสี่ล้านสามเลยเหรอพี่กี้ ฟึบฟึบอ๋อ นี่ไง ขออภัยครับทุกคนผมเลื่อนเลยนะ เดี๋ยวขอทักทายกับพี่กี้หน่อยนะกันนะครับทุกคนนะ ก่อนไปรีวิว ไอ ดี นี้เฮ้ยขอเจอสายฟรีเบอร์หนึ่งในเซิร์ฟเวอร์หกสามสี่กันหน่อยนะครับผม ตรงนี้ ฟึบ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  เรากดคูณสามเลยนะครับผม มา จังหวะแรกประเดิมมาก่อนเลย กดเล่นอัตโนมัติเลยครับผม ฟรูบุกี้จังหวะนี้ โอ้โหสิบเจ็ดล้าน damage ครับผม เป่าไป โอ้โห เฮ้ย จะ one turn kill นะทุกคน ช็อตนี้โดนอีกาสไนพิกกี้ต่อยมา โอ้โห แรงเหมือนกันครับผม โอ้โห อีกาสไนพิกกี้ถือว่าแรงจัดๆทุกคน แล้วฝั่งซีเงาเราคืนไปหนึ่งแสน damage เรียบร้อยครับผม one turn kill ใส่พิกกี้นะก็ขออนุญาตพิกกี้นะครับผมที่ตีพิกกี้นะ ตรงนี้ มาเดี๋ยวผมมารีวิว ไอ ดี นี้กันนะครับผม ก็นำทัพมาด้วยเป็นฟูบุกิ ยู อาร์ นะครับผมก็เป็น passive พิเศษขั้นหนึ่งนะ พลังที่สองล้านเจ็ดครับผมดูของ ไอเทมเฉพาะสองดาวจะเฉพาะสองดาว ของก็ใส่ประมาณนี้นะครับผม นี่กาบับประมาณนี้ ขนาดจะไม่มีกาบับทองนะครับทุกคนตรงนี้ ก็ถือว่าตึงเอาเรื่อง ต่อไปเป็นราชาเทลึก ยู อาร์ นะครับผมก็เป็น passive พิเศษขั้นหนึ่งเหมือนเดิมครับทุกคนนะ ไอเทมเฉพาะสองดาวแต่เฉพาะสี่ดาวนะ ของก็ใส่ประมาณนี้ครับผมนี่ กาบับก็ยังไม่มีสีทองนะครับผมก็ประมาณนี้ต่อไปเป็นโซนิกครับผมก็เป็นสีดาวเหลืองสองดาวม่วงนะครับผมนะนี่ไอเทมประมาณนี้ครับผม กาบับก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นฟินิกแมน เอส อาร์ บวกนะครับทุกคนเอสเหมือนกัน เอส อาร์ ไม่ใช่ เอส อาร์ บวกครับผมก็เป็นสีดาวเหลืองสองดาวม่วงนะครับทุกคนต่อไปเป็นเจนอนะครับผมนะก็เป็นสีดาวเหลืองสองดาวม่วงนะครับผมแล้วก็เป็นปูบอมที่เป็นคอนะครับผมก็ตัวนี้น่าจะไม่ได้ปั้นนะดูจากทรงแล้วเห็นไหมไม่ได้ปั้นนะถ้าเอาเอาใครใส่แทนดีวะ เอาตอมิกหรือตัวไหนใส่แทนนะ น่าจะพลังเพิ่มนะ เพราะผมว่าถ้าปั้นไอตัวมาแทนปูบอมอีกกับพลังเพิ่มอีกนะครับผมตรงนี้นะเนี่ยถ้าจันขิงเขาหาปั้นตัวอะไรมาแทนปูบอมนะพลังเพิ่มขึ้นอีกคือเดือดจะจัดทุกคนแล้วก็ของใน ไอ ดี ก็มีประมาณนี้ผมมีตั๋วแดงหนึ่งร้อยสามสิบแปดใบนะอย่างที่ผมบอกไปนะว่าตั๋วแดงนะผมแนะนำให้ดองครบสองร้อยยี่สิบใบค่อยเปิดครับผมเพราะว่าเราจะได้โบนัสจากตรงนี้ด้วยนะครับผมในการเปิดตั๋วแดงนะ ผมพาไปดูโบนัสจากตรงนี้นะครับผม ฟึบฟึบฟึบอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับทุกคนนะมันจะได้โบนัสด้วยนะ ในการเปิดตั๋วแดงนะถ้าครบสองร้อยยี่สิบใบเนี่ยเห็นไหมเราจะได้พวกกล่องเลือกหินด้วยนะครับผมแล้วก็ขอส่องดีว่าจานขิงโดนฟูบุกิไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบใบโอ้โหดวงดีจัด ถือว่าดวงดีมากนะหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ไหนผมขอส่องดิ ของก็มีประมาณนี้ผมนะ บัตรต่างๆ โอ้โห ดูดิ มีตั๋ว supply ด้วยนะ แล้วก็ไหนขอดูตั๋ว supply ดิ เหมือนเมื่อกี้เห็นแวบๆ คือของดองค่อนข้างเยอะมากๆเลย ตั๋วเสบียง rune สามร้อยสี่สิบครับผม ตั๋ว supply อีกสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะ คือเยอะมากๆนะครับผม แล้วก็ชิปหกสิบสองนะ ตรงคิดตันตรงนี้ก็สำคัญนะ โอ้โห ดูกราฟดาวสามสิบสองใบทุกคน ก็คือเพิ่มพลังได้อีกนะ แล้วก็มีนี่ ตาดับเอส แล้วก็มีหินพัฒนาปีฮีโร่ หินพัฒนาปีศาจอีกห้าเม็ดนะครับผม แล้วอะไรเนี่ย <laughs> ลูกแก้วกระบองเหล็กครับทุกคน คือน่าจะหลุด rate นะ ผมดูจากทรงแล้วนะ น่าจะหลุด rate ผมขอส่องหน่อยดิ น่าจะหลุด rate นะครับผม สำหรับไอ้ลูกแก้วกระบองเหล็กที่มันเกินมันอะ โอ้ย แต่ก็มีการันตีอยู่นะ อีกประมาณเจ็ดใบครับทุกคน ถ้าจานหินเขาได้อีกาสไนตามที่เขาล็อกไว้นะ ต้องบอกว่าตามที่เขาล็อกไว้นะ พลังก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะ เพราะว่าได้จากการปลดตรงนี้นะ ผมบอกเลยว่าเดือดจะจัด เดือดจริง สายฟรีคนนี้นะ โอ้ เดือดจะจัดจริงๆทุกคน ไหนขอส่องฟิกเกอร์ดิ ตอนนี้ฟิกเกอร์ปลดไปถึงกลุ่มที่สิบห้านะ เท่าเราเลยทุกคน ขนาดเซฟเขาเปิดหลังเราอาทิตย์นึงเนี่ย แต่พลังก็แซงผมไปแล้วอะ คือโหดมากนะ นี่ฟิกเกอร์ยังอัปเดตเยอะนะครับผมตรงนี้ โอ้โห โหดจริง โหดจริง โหดจริงทุกคน ไหนขอดูห้องวิจัยดิ ห้องวิจัย คืออย่างที่ผมบอกนะว่าสายฟรีในเกม One Punch Man เนี่ยมีโหดๆหลายคนนะ ไม่ใช่แค่ผมนะครับทุกคนนะ ผมก็ถือว่าพอเล่นเป็น ผมก็เอาฮาไปนะทุกคนนะ ทำคอนเทนต์ไปวันๆนะเกี่ยวกับสายฟรีนะ แต่คนที่เล่นโหดๆก็มีเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นจานเจมที่วางมือไปนะ แล้วก็น้องๆในกลุ่มอีกหลายคนนะที่เล่นสายฟรีโหดๆแบบโหดๆนะครับทุกคนนะ ก็สามารถไปติดตามผลงานได้นะ หรือใครอยากเข้ากลุ่มสำหรับสายฟรีที่ผมสร้างไว้ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมนะ ในกลุ่มก็มีคุยเรื่องเกี่ยวกับเกม One Punch Man เนี่ยครับผม แล้วก็แชร์เทคนิคต่างๆกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนนะะขอส่อง rune หน่อย ตอนนี้ก็ปลดเป็น rune อ่ะเอ้ยเขาเรียกว่า rune อะไรวะหัวใจนันตรงนี้ปลดเป็น rune หัวใจนันเลยครับผม ถ้าปลด rune คมแฝกไปผมบอกเลยว่าเดือดเลย rune คมแฝกก็รอเปิดนะ คือขาดอีกแค่เนี่ย ขาดแค่เนี่ยทุกคน ขาดแค่ไอ้คมแฝกสารพัดนะ แล้วคมแฝกปีศาจนะ ถ้าเปิด rune คมแฝกก็เดือดอีก ผมบอกแค่นี้ว่าเดือดอีก ส่วนตรงนี้เออเหมือนจานขิงเขาจะอัพนะ โอ้เขาอัพดาวหรือเปล่า น่าจะอัพดาวไปครับผม พลังเลยแบบเดือดมากนะ เดือดจริงๆ จานขิงน่าจะอัพดาวไปนะ ซึ่งผมไม่ได้อัพนะครับผมนะ เดี๋ยวผมลองไปอัพดาวมั่ง ลองอัพตามมั่งทุกคน เผื่อพลังเราจะโดดขนาดนี้บ้างนะ <laughs> ตรงนี้โอเคผมรับไป โอเคครับทุกคนนะ ไม่น่าจะมีแล้วนะสำหรับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ขอส่องที่ลานประลองหน่อยละกัน ลานประลองโหมีผมตีสิบสามใบเลยเหรอ แต่เหมือนจะขิง อ่ะผมขอ ตีได้ปะ แต่ผมว่าไม่ตีดีกว่า ไม่ตีไปทุกคนเก็บไว้อย่างนี้แล้วกันนะ ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ สี่สิบหก ของเซิร์ฟเวอร์นะ ถือว่าตึงจัด ไหนดูข้ามเซิร์ฟดิ ข้ามเซิร์ฟ โอ้โห สิบเอ็ด ของเซิร์ฟเวอร์ ข้ามเซิร์ฟไม่ไม่หมูนะครับทุกคนนะ อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะ คือถือว่าเดือดเลยนะ โอ้โห อยู่โซนเดียวกับลิลินนี่เหรอห้า หกสามแปด โอ้โห เซิร์ฟ โซนนี้ก็อย่าไปยุ่งนะ โซนนี้ก็อย่าไปยุ่งเขาเลย โซน หกสามแปด เลยครับทุกคน น่ากลัวจัด ประมาณนี้ครับทุกคนนะ โอ้โห ดูกันไป กลยุทธ์ ส่องกันไป เดี๋ยวผมเปิดให้หมดทุกคน ใน ไอ ดี ผมเปิดให้หมด เดือดเดือดเลย โอ้ย เดือดเดือด นี่ผมเปิดให้หมดเลยครับผมนะ เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะ ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกันกดไลค์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ หรืออยากให้ผมทำเกี่ยวกับ ไอ ดี นี้อีกก็สามารถคอมเมนต์มาพูดกันได้นะครับทุกคนนะ วันนี้ประมาณนี้ครับผมนะ ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ